ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 13 เราก็อ่านเรื่องต่อ จากประกาศกอาโมส ซึ่ง ชื่อนี้พี่น้องคงจำได้ว่าเป็นประกาศกที่พูดแบบขวานผ่าซาก ต่อว่าชาวอิสราเอลที่เอารัดเอาเปรียบ คนชอบธรรม ที่ยากจน แล้วก็ เขาเหยียบย่ำศีรษะของคนยากจน ยึดเสื้อผ้าของเขามาปูนอน ซื้อเหล้าองุ่นเหล้าด้วยเงินค่าปรับจากประชาชน ทั้งบิดาและลูกชาย ก็ไปทำความผิด คือไป เที่ยวผู้หญิงคนเดียวกัน แล้วก็กระทำความผิดอีกมากมาย ทำให้ประกาศกอาโมสเนี่ย ก็ทนไม่ได้ พระเป็นเจ้าเองก็บอกกับอาโมสว่าต้องไปเตือนพวกนี้ให้กลับเนื้อกลับตัว เพราะว่า เขาอยู่ในหนทางแห่งความพินาศแล้ว เป็นต้น เวลาที่อยู่กับคนยากจนเนี่ย เขาต้องเอารัดเอาเปรียบ เขาต้องหาวิธีการที่จะทำให้คนยากจนนั้นจนลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ พวกเราฟังแล้ว รู้สึกว่า เรารับไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง แต่ว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ย ซึ่งหลังจาก พวกเราอยู่หลังจากอาโมสไปตั้งหลายพันปี เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นอย่างเนี้ย คนที่มีอำนาจบางทีก็ใช้อำนาจ ในการที่จะ ทำให้คนอื่นยากจนลงด้วยการ ปรับด้วยการจับให้จ่าย บางคนก็มีเงินมีทองก็ให้คนยากจนยืมเสร็จแล้วก็ แทนที่จะจ่ายดอกเบี้ยพอสมควรให้เขาอยู่ได้ก็เอาแพงๆ20%ต่อวันเนี่ย รู้สึกว่ามัน เป็นสังคมที่บุตรที่บิดที่เบี้ยวแล้วเพราะความเห็นอกเห็นใจไม่มีเลย ไม่หนำซ้ำบางทีญาติพี่น้องอยู่ในตระกูลเดียวกันเนี่ยแทนที่จะให้กันได้ยืมเพื่อจะได้ใช้ผ่อนเบาผ่อนหนักไปบ้างก็กลับใช้ดอกเบี้ยเป็นตัวหลัก เนี่ย ทำให้พวกเรามามองดูว่า ถ้าพวกเรา ไม่สนใจใยดีที่จะดูแล คนที่ยากจน ก็อามอสก็จะบอกกับเราว่า สักวันหนึ่งเราต้องเสียใจ เพราะว่า พระเป็นเจ้าเองก็รับทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว บางทีขับรถไปก็จะเห็น พวกเก็บดอกเบี้ยรายวันเนี่ย จะโทษเขาก็คงไม่เชิงเพราะว่าเขาก็รับ เงินเดือนหรือว่ารับค่าจ้างจากร้านค้าหรือจากเจ้าของ ผู้ให้กู้ยืมเงินนะ มันก็ไปด้วยกันแหละว่าเขาเป็นคนที่จะต้องไป บีบบังคับให้คนที่ยืม ต้องจ่ายให้ตรงเวลาหรือว่าดอกก็ต้องได้ด้วยอะไรเนี่ย มันก็ทำให้เห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่เครียดที่สุดของคน บางคนก็วิ่งหนีบางคนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ เนี่ยก็คือเวลาแห่งความจริงโลกปัจจุบันนี้เป็นโลกของคนจนเยอะจนเพราะดอกเบี้ยและดอกเบี้ยนั้นทับถมเขา ยิ่งวันยิ่งหนักมากขึ้น ดังนั้นพี่น้องครับเราในฐานะคาทอลิกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือ อย่าให้คนอื่นยืมโดยคิดดอกเบี้ยสูงเพราะเขาจะอยู่ไม่ได้ และเราก็ได้บาปด้วยนะครับ ส่วนในพระคัมภีร์ จากพระวรสารนั้นก็พูดถึงเรื่อง พระเยซูเจ้าตรัสกับผู้ที่อยากติดตามพระองค์ว่าต้องพร้อมที่จะถือความยากจน พระองค์พูดแรงมาก สุนัขจิ้งจอกยังมีโพรงนกยังมีรังแต่พระองค์ไม่มีบ้านจะอยู่ พระองค์ไม่มีบ้านและยังไม่มีที่ไม่มีเลขที่ของบ้านนะครับ บอกไม่มีหมอนจะหนุนศีรษะ และต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยว คนที่จะติดตามพระองค์นั้นต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวไม่พะวงหน้าพะวงหลัง ในพระวาจาที่พระองค์ตรัสกับเราเนี่ย ถ้าพวกตะวันตกได้ยินแล้วก็จะบอกโอ้โหพระวาจาของพระองค์เนี่ย มันรุนแรงเหลือเกิน ที่ตัดญาติขาดมิตรตัดพ่อตัดลูกอะไรเนี่ย แต่สำหรับ ชาวตะวันออกเนี่ยจะเข้าใจความจริงในเรื่องนี้ว่าโอ้ มันเป็นเรื่องของ ผลที่จะตามมาต่างกันคนหนึ่งลังเลส่วนคนหนึ่งก็ ตัดใจแล้วก็ติดตามพระองค์ไป เคยมีเรื่องของ อาหรับ วัยรุ่นคนหนึ่งที่ หลังจาก ได้รับ ทุนในการศึกษาในมหาวิทยาลัย ทุกคนก็จะปรารถนาทุกคนอยากได้เพราะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ที่หลังจะได้มีงานมีการทำ แต่วัยรุ่นคนนี้ กลับมาหาอธิการบดีแล้วก็บอกว่า ผมจะรับ ทุนนี้ก็ต่อเมื่อบิดาของผมล่วงลับไปแล้ว เขาก็เลยอธิการบดีก็ถามว่า แล้วบิดานั้นป่วยหรือเปล่าเปล่า บิดาอายุมากไหมไม่อายุ52ปีเอง เพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไม เด็กวัยรุ่นคนนี้ถึงปฏิเสธทุน ที่ให้มาราคาแพงด้วย แต่มาดูแล้วก็เป็น ความผูกพัน ที่เขามีกับครอบครัว อันนี้ต่างหากที่ เมื่อเวลาพระเยซูเจ้าบอกว่าใครที่ติดตามพระองค์นั้น เขาจะต้อง ทำการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว และ ทันทีทันใด ไม่เตะถ่วง ไม่หาเหตุ ไม่ เลื่อนเวลาไป มันเป็นการเสียสละ อย่างเช่นนักบวชชายหญิงเนี่ยบางคน เวลาเข้าไปอย่างอารามชีลับเนี่ย บิดามารดาเสีย ถึงแก่กรรม ลูกๆทั้งหลายก็มาพร้อมหน้าพร้อมตา ขาดแต่ซิสเตอร์ ทำไมอ่ะ เพราะว่าซิสเตอร์ตามกฎแล้วไม่ออกมา มันเป็นการตัดสินใจเด็ดเดี่ยว สำหรับบางคนก็บอกแหมทารุณจังเลย เวลามีเรื่องมีราวที่สำคัญอย่างนี้น่าจะให้ออกมา แต่ซิสเตอร์เองก็บอกว่า เขาตัดสินใจแล้วที่จะเดินตามพระคริสต์เจ้าตามนโยบายตามกฎกติกาของคณะ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเยซูเจ้า ไม่ได้เรียกร้องสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเลย แต่ทรงเรียกร้องให้พวกเราได้เสียสละเพื่อพระองค์ ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พวกเรา ได้มีความมั่นคงในการตัดสินใจแต่ละครั้งนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์